สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแต้ว ณฐพรจัดเต็มงานฉลองวันเกิดเม่นิดอายุ 70 ปี ครอบครัวนี้อบอุ่นมาก เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วอบอุ่นสุดๆเลยล่ะครับ เมื่อล่าสุดแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์และพี่สาวจัดงานวันเกิดครบรอบอายุ 70 ปีให้คุณเม่นิดรวงทองเตมีรักษ์ที่ยังสวยและแข็งแรง บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและน่ารัก มีทั้งเพื่อนและหลานและญาติมาร่วมงานสร้างรอยยิ้มให้กับเม่นิดอย่างมาก และแน่นอนว่าแม้ว่าจะล่วงเลยเข้าวัย 70 ปี ความสวยของคุณเม่นิดนั้นก็ยังไม่ส่างเลยทีเดียวครับ โดยในงานนอกจากจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้ว ยังเต็มไปด้วยความน่ารักและอบอุ่น งานนี้บอกเลยว่าสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคน โดยเฉพาะคุณเม่นิดที่ยิ้มร่าอย่างมีความสุขมาก และวันนี้ทีมงานได้รวบรวมภาพงานนี้มาให้ได้ชมกันด้วยล่ะครับ อย่างไรทางทีมงานขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ